เร่งนั่ง
ปรุงอะไรไหม
ฮะ
ไข่อะไร รีวิวหน่อยไข่อะไร
ไข่ตานีปลายหวีเหี่ยว
ปรุงไหม
ปรุงดิ เอา
คึกไหมเนี่ย
ซอสภูเขา
คึกไหม
ฮะ
กินแล้วคึกไหม
<laughs>
เอาแล้วไข่ลวกเขาล่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง รอ โหตัวเองวันนี้ตัวเองสามฟองแล้วนะ ทุกไหม
ฮะ
ทุกไหม
โอ้ไม่คึกไม่คึกไม่คักอะไร ไปไหนต่อครับ
หาน้ำกิน
เจ๊เก้าเจ๊เก้ารีวิว
หาน้ำกิน เฮียออกหมูย่างเมืองตรัง
เออหมูย่างเมืองตรัง กินได้ไหม
ดูก่อนได้ค่ะ
กินไหม กินไหม
ลองนะ
อร่อยนะคะพี่หนังกรอบๆเลยจ้า ดูก่อนได้นะคะหมูย่างเมือง
ไป
เฮียออกหมูย่างเมืองตรัง
ไปเดี๋ยวเราชิม อะไรนะว่าอะไรนะราคา
ราคาแรงอยู่
ได้อยู่ของ หมูหลุมหมูหลุม อืม
มาค่ะรีวิวหมูเมืองตรัง
หมูย่างเมืองตรังร้อนร้อนไหม ร้อนไหม
เย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบ เฮ้ยมีสองน้ำจิ้ม มารีวิวเอาชิ้นเล็กๆหั่นใหญ่เกินไป
ไม่ครับไม่เข้าใจ feel คนเขากิน ต้องจิ้มไหนก่อน
จิ้มสีดำแล้วก็จิ้มอันนี้
โอ้โห
คนละฝั่ง ทั้งสอง
เป็นไง
กรอบ กรอบมาก
รสชาติ
หมักซอส ออกหวาน
เหมือนหมักพะโล้ไหม
ๆก็เหมือนหมูแดงอ่ะ เจ๊งลองชิม
อืม โอเค
จบการรีวิวแค่นี้ เตียงเขาว่ามันเลี่ยนว่ะ
ต้องกินคู่กับกาแฟรู้ไหม
หรอ
อืม
แล้วมือบอกเขาไม่เคยอะ